ครูรุ่ง Easylife สวัสดีค่ะทุกคนกลางแดดเปรี้ยง เที่ยงวันตะวันตรงหัวเป๊ะนะคะ กลางทุ่งนานะคะ แดดเปรี้ยงกลางเดือนเมษานี่ดูวัว ตากแดดจัดมากนะคะ แล้วทุกคนไม่เวียนหัวนะแม่ลุงเดินเดินเบาๆนะคะ เราพยายามนะคะ รวมหัวกันเพื่อที่จะทำให้วัวน้อยของเราได้มีที่หลบแดดนะ เพราะว่าอะไรมันร้อนตัวโตเขาทนได้เขาหากินหญ้าเห็นไหมนู่นนะตัวโตเขาทนแดดแล้วหาเล็มหญ้าได้นี่มีตังค์แต่ว่าเด็กๆเนี่ยนั่นขอบคุณ แต่เด็กๆเขาทนแดดไม่ได้ เราก็ระดมพลกันสามคนพี่น้อง มาช่วยกันทำนี่เพิงพักพิง ให้วัวน้อยของเราดูซิว่ามีใครอยู่บ้างฮัลโหลปกติเขาจะมีต้นไม้ต้นนี้นะคะ ต้นหนามต้นนี้ต้นเล็กนิดเดียวซึ่งเวลาเขานอนสามคนน่ะเขาไม่พอนะคะ คนที่สามจะต้องตากแดด ทีนี้เรามาระดมพลกันสามคนมาช่วยกันนะคะ ใช้เวลาไป1วัน นี่มาดูนะคะ มีใครอยู่บ้างนะคะ มีกี่ชีวิตนะคะ มีแม่โชคดีนะคะ แม่โชคดีหนึ่งชีวิต แล้วก็ลูกสาวแม่โชคดีนอนอยู่ตรงนั้นข้างหลังข้างหลัง ตรงนี้ ปันสุขนะคะ ลูกสาวของคุณแม่โชคดีเขา ส่วนนี่ขวัญถุงกับลูกสาวเขาออมทองนะคะ แล้วนี่ของขวัญนะคะ ของขวัญเป็นลูกสาวของแม่กวักเงิน ซึ่งแม่กวักเงินอยู่นู่นนู่นแม่กวักเงินกินหญ้าอยู่นู่นนะคะแต่ว่าตรงนี้เฮ้ยเพิงพักพิงนะคะ สามารถใช้ประโยชน์ได้นะมีกี่ชีวิตหนึ่ง สองสามสี่ห้าชีวิต เมื่อกี้มีแม่กวักเงินอยู่ด้วยนะคะช่างภูมิใจนะคะ ในเพิงพักพิงของเราเหลือเกินนะคะ เอามาคว้าเพื่อที่จะให้เด็กๆได้นอน <laughs> หลบแดด เพราะว่าแม่เขากินหญ้าอยู่ข้างนอก ลูกๆเขาก็จะได้มีที่หลบแดดนะคะ แม่เขาก็มาแอบด้วยนะคะ นี่ต้นไม้ปกติมีอยู่แค่นี้ กระจายหนึ่งนอนกันสามคนไม่คุ้มหัว ตอนนี้ได้นอน ปันสุขได้นอนไปสัมภาษณ์ปันสุขดิอุ้ยเดินมากก็ไม่ได้นะคะ คนดูจะตาลายเวียนหัว ปันสุข ปันสุขสัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์แม่หน่อยดิเพิงพักพิงใหม่มันดีไหมลูกมันเย็นไหมคะเพิงพักพิงใหม่มันเย็นไหมคะลูกปันสุขคะปันสุขใจดูตาก็รู้นะคะดูตาก็รู้ว่าเพลินมาก หลับดูขวัญถุงไม่ต้องลุกลูกแม่ไม่มีอะไร แม่มาสัมภาษณ์เฉยๆแม่มาสัมภาษณ์ปันสุขเฉยๆปันสุขคะเย็นไหมคะลูก <laughs> มันเย็นนะแม่ มันเย็นมากเลยที่พักพิงของปันสุขเนี่ย เย็นมากเลย <laughs> นั่นของขวัญนอนอยู่กับน้องของขวัญอันนี้ปันสุขนอนเคี้ยวเอื้องอยู่นี่มันเย็นดีนะแม่นะโหนี่ดูหลังคาอเนกประสงค์ ที่พักพิงของเรา <laughs> อยู่ให้ได้ถึง 2 เดือนก็ถือว่าเก่งนะคะ ถือว่าเก่งมากนะคะ ทำแบบว่าขอให้ลูกได้หลบแดดก็พอนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มีร่มให้ปันสุขนอนนะคะ ขอบคุณที่มีร่มให้ปันสุขนอนนะคะ ไอ้วัวน้อย ให้มันเขี้ยว เด็กอะไรก็ไม่รู้นี่ ดูจมูกที่เนี่ย ก็ดูแววตา <laughs> จ้ะ โอเคนะคะ ทุกคนนะคะ รีวิวเพิงพักพิงจำเป็นของเรานะคะ ว่ามีสิ่งมีชีวิตหลายชีวิตได้เข้าพักพิงนะคะ นี่นะ กลางแดดเปรี้ยงๆ ทำไมงั้นนะ มันแดดร้อนจังเลยทุกคน ร้อนแบบนั้นน่ะ เด็กกลัวจะเด็กเป็นฮีทสโตรกนะคะ ก็เลยทำที่พักพิงให้เด็กน้อยนะคะ ได้นอนพักผ่อน โอเคนะทุกคนนะ เท่านี้แหละนะคะ รีวิวเพิงพักพิงให้ทุกคนได้เห็น ไปแล้วคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อำทอง